สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สมาคมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไทยนะคะ ก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะ ท่านสมาชิกสมาคมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไทยทุกๆท่านเลยสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยเหมือนกันครับที่อยู่ทางบ้านนะครับครับ
ค่ะวันนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ วันนี้ค่ะเราก็มีการจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะคะเราก็จัดปีละหนึ่งครั้งค่ะอาจารย์
ครับ ปีละหนึ่งครั้งใช่ครับ
ค่ะ วันนี้ก็จัดที่โรงแรม เอส ซี Park ชั้นหก
เหมือนเดิม
อ่าเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิม
แล้วก็อะไรเหมือนเดิมบ้างคะอาจารย์
มีสมาชิกที่ เข้ามาร่วมงานเนี่ยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทาง สมาคมก็จัดยิ่งใหญ่เหมือนเดิมมีผู้สนับสนุนที่มาร่วมกันออกบูธมาโชว์สินค้าวันนี้มาแนะนำสินค้าวันนี้นะฮะ อย่างคร่าวๆนะครับกก็เหมือนเดิมนะครับได้รับการสนับสนุนการตอบรับจากทั้งผู้สนับสนุนทั้งสมาชิกทั้งประเภทบุคคลธรรมดาประเภทนิติบุคคลนะครับ เหมือนเดิมนะฮะก็ได้อุ่นหนาฝาคั่งครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ในวันนี้ค่ะ นอกจากเป็นวาระการประชุมใหญ่สามัญประจำปีแล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องของการสัมมนาพิเศษด้วยค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ เป็นเรื่องมลพิษทางเสียงนะคะ
นี่สำคัญมาก
ค่ะ
ครับเพราะว่าตอนนี้ปัญหาเรื่องของมลพิษทั้งหลายเนี่ยได้รับการ ใส่ใจกันเป็นอย่างมากโดยเฉพาะไอ้ตัวเรื่องของอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า นะทุกคนก็เพิ่งผ่านวิกฤตในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า มานะครับ คราวนี้เราก็จะมีเรื่องของมลพิษมลภาวะทางเสียงมลภาวะทางอากาศนะครับซึ่งผู้ที่จะมาให้ความรู้ให้ข้อมูลกับเราวันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ของกรมควบคุมมลพิษถูกไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการ ข้อมูลในเรื่องของข้อกำหนดกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องมลภาวะนะซึ่งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของเราเนี่ยก็ อาจจะถูกมองว่าเป็นเป็นตัวร้ายในการสร้างมลภาวะนะซึ่งใช่หรือไม่เนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องคุยกันต้องมาฟังดูนะครับ
ค่ะ ค่ะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งเลยนะคะวันนี้ค่ะสำหรับ
หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ข้อมูลดีมากครับ
เสียบงานสัมมนา
ครับ ใช่ครับ
โอเคค่ะอาจารย์คะ เดี๋ยวเราต้องไปต่อในเรื่องของ
ฮ่า
ผู้สนับสนุนหลักประจำปีของสมาคมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าไทย
ผู้สนับสนุนนะครับ ครับ ได้ครับ
อาจารย์คะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราพามาพาผู้ชมทางบ้านนะคะ ไป ที่บูธกันเลยดีกว่านะคะค่ะเชิญค่ะ
ได้ได้เชิญครับเชิญครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ในงานประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะคะ ก็เราก็จัดเตรียมพื้นที่ไว้นะคะ แล้วก็มี ผู้สนับสนุนหลักนะคะ เข้ามาออกบูธในวันนี้ด้วยนะคะแล้วนอกจากอ่ะโอเคค่ะอาจารย์คะบูธบูธแรกของเราเลย
ครับ ครับ ครับเริ่มเริ่มต้นก่อนนะครับจริงๆเนี่ยผู้สนับสนุนหลักของเราในปีนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสิบแปดท่านนะฮะสิบแปดผู้สนับสนุนแต่ว่ามาวันนี้เนี่ยมาร่วมกัน
อ่าสิบแปดท่านค่ะ
โชว์สินค้ามาร่วมกันแนะนำสินค้าวันนี้มาสิบห้าท่าน
ค่ะ
นะฮะสิบห้ารายนะครับเริ่มต้นจากทางบริษัทเกตเวย์อินเตอร์เทรดก่อนนะครับเกตเวย์อินเตอร์เทรดซึ่งก็เป็นเป็น ตัวแทนจำหน่ายของของ
สวัสดีค่ะ
ฮีโมอินซ่านะครับเราทราบกันดีนะครับก็อยากจะให้ทางเกตเวย์แนะนำแนะนำสินค้าของของเกตเวย์หน่อยครับเชิญครับ
ค่ะเอ่อสวัสดีค่ะ จาก Gateway Intertrade นะคะ ก็บริษัท Gateway เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงเจ้าเดียวนะคะในประเทศไทย เอ่อสำหรับปีนี้เนี่ยจะเป็นการร่วมมือระหว่างฮิโมอินซ่าสเปนกับ ยันมาเจแปนที่มาร่วมทุนร่วมหุ้นกับเรานะคะ แล้วก็ณ
อืม คือ
เครื่องยนต์ตัวใหม่สำหรับปีนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์โบดูอิน
ครับ
หรือว่าเรียกว่าโบดัวนะคะ เป็นเครื่องยนต์ตัวสีน้ำเงิน
ครับ
ที่มาจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ ตัวนี้เนี่ยงานล่าสุดที่เพิ่งนำเข้ามาสำหรับตัวเครื่องโบโดอินเนี่ยก็คืองาน
อืม
โฟร์ Point แล้วได้มีการ test step load ที่
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ค่ะ ตัวนี้ก็คือแบบผ่านฉลุยเลยค่ะน้องๆก็ไป
ครับ
test กันมานะคะ
ครับซึ่งสำคัญมากนะ step load หนึ่ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยสำคัญมากนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากในส่วนของรายการผลิตตัวใหม่เครื่องโบโดอินไว้ด้วยนะคะ
ครับ ครับ โอเค ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เกตเวย์ครับ สวัสดีครับ ครับ สำหรับ ต่อไปนะฮะ จะเป็น
ค่ะ
จะเป็นที่ไหนต่อครับ คุณ คุณจ๋า
อ่าต่อไปเป็นบูธด้านนี้เลยดีกว่าค่ะอาจารย์คะท่านก็ได้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะบริษัท
ครับ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับผม
ครับ บริษัท Ultimate นะฮะ
Ultimate Commercial ครับ
Commercial นะครับ บริษัท วันนี้ Ultimate เอาอะไรมาโชว์ครับ
วันนี้เราจะเป็นตัวบำบัดน้ำมันไบโอดีเซลครับ หรือว่า Fuel Polisher นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เอาไว้ generator เนี่ยจะมีการเก็บน้ำมัน โดยทั่วไปจะเป็นเครื่องไฟฟ้าสำรองครับ จะมีการเก็บน้ำมันเป็นระยะเวลานาน
ครับ อืมครับ
นะ พอเก็บไว้นานๆเข้ามันจะมีการเสื่อมเราก็ต้องมีตัวนี้ครับ คอยติดตั้ง
มันช่วยยังไงฮะตัวนี้
นะฮะ มันจะช่วยทำให้ตัว น้ำมันไบโอดีเซลเนี่ย เก็บได้ยาวนานขึ้นฮะอาจารย์ครับ
อืม โอเค ก็คือปัจจุบันเนี่ยน้ำน้ำมันเชื้อเพลิงของ ดีเซลบ้านเราเนี่ยทุกอย่างคือ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น ไบโอ หมดเลย
ถูกต้องครับอาจารย์ใช่ครับ
นะฮะไม่มีไม่มีบี ศูนย์ นะปัจจุบันเป็น
ใช่ครับ
บี เจ็ด ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
บีเจ็ดบี สิบ แล้วนะฮะซึ่งตัวนี้ก็ถ้าเก็บ
ถูกต้องครับ
ไปนานๆ โดยที่ไม่มีการหมุนเวียน ไม่มีการทำความสะอาดก็อาจจะมีปัญหาเรื่องบูด
ใช่ครับ ถูกต้องครับเน่า
เรื่องเสียได้นะครับตัวนี้ไปช่วยตรงไหนครับ
ใช่ครับอาจารย์ ตัวนี้ก็จะช่วยกรองพวกตะกอนนะครับจำกัด กำจัดพวกจุลินทรีย์ต่างๆนะฮะแล้วก็พวกปนเปื้อน
ครับ
แล้วก็พวกน้ำที่ทำให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะฮะแล้วทำให้ไบโอดีเซลเนี่ยเรามีความสะอาดพร้อมใช้งานอยู่เสมอ
อืม ครับก็คือยืดยืดอายุการใช้งานของไบโอดีเซลให้นานขึ้น
นะครับเพราะว่า ใช่ครับอาจารย์เพราะว่าถ้าไบโอดีเซลเรามันเสื่อมสภาพเนี่ย
นะครับครับ
ความน่าเชื่อถือของเครื่องไฟฟ้าเราก็จะน้อยลงไปด้วย
ครับ ก็จะเหมาะมากสำหรับงานที่เก็บน้ำมันเชื้อเพลิงไว้เยอะๆนะปริมาณเยอะๆ
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเก็บไว้นานแล้วมันเกิดเสียหายหายขึ้นมาเนี่ย
ใช่ครับ
มันก็ อันที่หนึ่งเลยก็คือว่าจะต้องหาทางใช้เขา
ใช่ครับ
อันที่สองก็คือต้องไปหาทางกำจัด ซึ่งก็เสียตังค์อีกนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับอาจารย์ ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับอินเทอร์เน็ตครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คะเดี๋ยวเรามาต่อที่บูธเดอะมาสนะคะอาจารย์ด้านนี้เลยค่ะ
ครับ เดอะมาสครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 เดอะมาสมีอะไรมาโชว์ครับวันนี้
ค่ะเอ่อเดิม กับ generator เนี่ย ก็จะเป็นตัวกรองน้ำมันดีเซล
โอเคครับ
Fuel Polishing System
ครับ
นะคะ ก็คือถ้าเรา join กับตัว generator เนี่ยก็คือช่วยในเรื่องของ ให้ gen ทำงานได้ smooth
smooth มากขึ้นครับ
นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าน้ำมัน ที่ไป start gen ณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นไบโอดีเซล
ครับ ครับ
ซึ่ง เน่าเสียง่าย
อืมไบโอดีเซลร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนนี้ไม่หา
นะคะ
บีศูนย์
ค่ะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่มีแล้วค่ะบีศูนย์ไม่มีตั้งนานแล้วโดยกฎของกระทรวงพลังงานนะคะ
ครับครับ ครับ ครับโดยกฎหมายบังคับอย่างนั้นครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ของเราก็มีหน้าที่คือกรองน้ำมันให้พร้อมใช้งานได้
อืม
ปกติ
ยืดอายุการใช้งานด้วยครับ
ทันที ยืดค่ะยืดยืดอายุการใช้งานก็คือเราเรากรองได้ตั้งแต่จุลินทรีย์ความชื้นในน้ำ
ครับ ครับ อืม
ตะกอนสิ่งสกปรก
ครับ
โดยไบโอดีเซลเนี่ยมันมันมีค่าความเป็นกรดแล้วมันก็จะไป กัดกร่อนถังน้ำมัน
ครับ
ให้ให้ให้มีตะกอนเร็วขึ้นด้วยนอกจากนั้นนะคะ
อืม ของเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไหนครับ
เรามีนำเข้าจากอเมริกานะคะ
ครับ
สินค้าได้ ยู แอล เอส เอ็ม ค่ะ
อืมอืมอืมครับมีมีผลิตที่นี่ไหมหรือว่า
มีตัวเล็กๆค่ะที่ทางเมืองนอกไม่มี
เป็น โอ อีเอ็มอ๋อ อ๋อโอเคโอเค
นะคะแล้วก็เป็น make to order ก็คือในลักษณะที่ว่าลูกค้า
ครับ
requirement เกินเกิน ความต้องการที่ตู้เรามี
อืมอืม
ที่ของเมืองนอกนะคะ
โอเคครับ
เราก็จะ make to order
ครับ
ให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า
อ่าโอเคนี่ก็เป็นเป็นข้อดีครับ
ค่ะ แล้วเราก็มี ใช่ค่ะแล้วเราก็มีวิศวกรเคมีที่
ครับ
ที่มาดูแลเรื่องน้ำมันที่หลังจาก
อืมนี่ดีเยี่ยมเยี่ยมครับ
ค่ะ ที่ที่หลังจากที่ว่าเครื่องทำงานไปแล้วเป็นปีหลังจากนั้นเราก็จะมีบริการตรวจสอบตรวจเช็คน้ำมันว่าสภาพน้ำมันมันยังปกติไหมนะคะซึ่งซึ่งอันนี้เราเราจะทำเป็นทีม
อืมครับ ครับ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับเดอะมาร์คครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์เรามาต่อที่บูธถัดมาเลยค่ะอาจารย์คะ
ครับ ครับ
บริษัทพิลเลอร์ประเทศไทยจำกัดค่ะ
พิลเลอร์ประเทศไทยจำกัดครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับวันนี้พิลเลอร์มีอะไรมาโชว์ครับ
บ ครับ Piller ก็สินค้าหลักๆของเรานะครับ ก็จะเป็นเครื่อง Generator Set นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมี Euromat ซึ่ง เป็นการนำหม้อแปลงลงดิน ไม่ให้มีไฟไม่ไม่ให้มีสายไฟระโยงระยางนะครับ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ที่มีตั้งแต่ต่อตั้งแต่ตั้งแต่นานก็คือว่า
ครับ
มีเครื่อง ยู พี เอส ทั้งแบบ Static แล้วก็ Dynamic
อื มครับ
นำเข้าจากเยอรมันนะครับ
ครับ
แล้ว
เป็นเป็น ยู พี เอส Dynamic ยู พี เอส
ใช่ครับทั้ง
เป็นเป็นของยี่ห้ออะไรครับ
เป็นของยี่ห้อ Piller ครับเป็นแบรนด์ของเยอรมัน
พิลเลอร์เลยอ่า ครับครับ
นำเข้าจากเยอรมันผลิตที่เยอรมันเลย
อืมอืม ครับครับ
ครับผม แล้วก็ที่เรามีทำตอนนี้ก็คือ เป็นการช่วยโลกร้อนไปในตัวนะครับ ก็คือเป็นแผงโซลาร์เซลล์
อืม แผงโซลาร์เซลล์ครับ
ครับซึ่งเป็นยี่ห้อของในกลุ่มของ Piller เอง ที เอ็ม เอส
อืมอืมอืมครับ
ครับซึ่งร่วมหุ้นกับบริษัทไทยแม็กเวล
ครับ
นะครับ เป็นของเรานี่มีทั้งจำหน่ายแผง
ครับ
แล้วก็เป็นระบบ อี พี ซี ด้วย
อืมเราเราผลิตเองเลยไหมไอตัว
ทั้งโซ เป็นโรงงานของทาง ที เอ็ม เอส ครับ
อ่า
ซึ่งร่วมหุ้นกับไทยแม็กเวล
ครับ
อยู่ข้างๆกับโรงงาน Piller เลย
ก็คือก็คือผลิตในบ้านเราเลย
ใช่ครับผม
ครับแล้วของของเราเนี่ยได้เอ่อสเปค tier one อะไรตามนั้นไหมฮะ
อันนี้ผมต้องขอ
ครับ ครับ
ให้สอบถามผู้เชี่ยวชาญอีกทีหนึ่ง
ครับครับโอเค
คือผมไม่ได้ดูแลเรื่องนี้ต้องขอโทษด้วยครับ
โอเคได้ครับได้ครับ
แล้วก็เราติดตั้งได้ทั้ง solar rooftop ทั้ง solar farm
อืม มีอินเวอร์เตอร์ด้วยใช่ไหม
อินเวอร์เตอร์ก็จะใช้เป็นยี่ห้อหลักๆ ก็จะมีหัวเว่ยมีโซลาร์เอทนะครับ
อ่า ครับ
อันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือก
ครับ โอเคได้ได้โอเคครับถ้างั้นก็ขอบคุณมากครับครับพีเลอร์ครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ อาจารย์คะบูธต่อไปค่ะอาจารย์บริษัทไอยาลาอินเตอร์เทรดนะคะเดี๋ยววันนี้เราพาทุกท่านนะคะ
ครับ ครับ
มาชมบูธไอยาลากันค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอัยยาลาครับมีอะไรมาโชว์วันนี้ครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ค่ะก็บริษัทไอยาลานะคะก็จะมีตัว generator ค่ะเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะที่เราอะนำเข้ามาสามแบรนด์นะคะก็คือจะมี เอฟ จี ค่ะที่มาจากประเทศอังกฤษแล้วก็จะมี
อืม ครับ
เอ จี จี ค่ะที่มาจากประเทศจีนแล้วก็ตัวอาซ่าค่ะที่มาจากตุรกีค่ะ
อืม อืม อืมครับครับก็สามสามยี่ห้อนี้ก็เอ่อแบ่งแบ่งตลาดกันยังไงครับหรือว่า
ค่ะ ก็แล้วแต่ลูกค้าค่ะใช่ค่ะเพราะว่าความต้องการของลูกค้าในแต่ละโครงการนะคะก็แตกต่างกัน
แล้วแต่ลูกค้าครับ อ่า อ่าครับ
ซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นตัวของโครงการที่ต้องการความเสถียรหรือต้องการความมั่นคงลูกค้าก็จะเลือกตัว
อืม ครับ
เอฟ จี Wilson ค่ะ
อืมอืม
ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ทุกคนยอมรับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกโรงพยาบาลใช้กันเยอะมาก
ครับครับโอเคครับครับดีครับเป็นข้อมูลที่ดีมากขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยว ครับ
อาจารย์คะเอ่อด้านด้านนี้เห็นท่านบอกว่าเดี๋ยวรออีกสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาที่บูธนี้กันต่อเลยนะคะ
ได้ได้เดี๋ยวกลับมาครับ เอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ อ่าแนะนำเลยค่ะ แนะนำตัวเองเลยค่ะ
ครับ ของเอ่อเดี๋ยวมาเยี่ยมชมบูธของ Multiphase นะครับก็
ครับผม
Multiphase ก็จะเป็นผู้จำหน่าย นะเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับทั้งประเภท Open Type และก็ Canopy Type นะครับเดี๋ยววันนี้
อ่าใช่ครับ
Multiphase มีอะไรมาโชว์บ้างครับ
อ่าวันนี้ครับผมก็จะมีตัว generator ครับที่เป็นของแบรนด์ทางของเราครับแล้วก็จะเป็นตัวของพวกพลังงานสะอาดครับที่ชื่อว่า Capstone ครับจะเป็นแบรนด์ของสหรัฐอเมริกาครับ
เป็น micro gas turbine ครับครับ
อ่าใช่ครับเป็น micro gas turbine ครับ
ครับ
เอ่อซึ่งของเราก็จะมีให้บริการหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกงาน generator งานติดตั้ง พวก generator ครับทำห้อง
อืม
soundproof หรือว่าติดตั้งสายไฟ
ครับ
รวมถึงงาน พี เอ็ม generator รวมถึงงาน test load bank ด้วย
อืมครับ
ครับซึ่งเรามี load bank ไว้สำหรับ test generator ที่ทางโรงงานของเราด้วยครับ
ครับ ครับ
มีตั้งแต่ขนาด หกร้อย กิโลวัตต์ครับ พัน กิโลวัตต์แล้วก็ สองพัน กิโลวัตต์ที่โรงงานที่เอ่อของเราเอง
ไม่ถึงเราเรามีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือที่ทดสอบ
อ่าใช่ครับใช่ใช่
ทดสอบอ่าเครื่องไฟฟ้าครับ
ทดสอบเครื่องกำเนิดไฟฟ้าครับ
ได้ได้
ก็ scope ของเราก็คือครอบคลุมของงาน
ครอบคลุมหมด ครับ
เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเลย
ครับก็อาจจะมีเฉพาะก็คือพิเศษเลยก็คือจะมีตัวแตกต่างกับคนอื่นก็คือเรื่อง
ครับ
micro gas turbine
อ่ะ ใช่ครับเป็นของการเทอร์ไบน์ถูกต้องครับ
นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของเรื่องของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ที่ใช้งานต่อเนื่อง
อ่าใช่ครับ
นะครับครับ
รันได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมัลติเฟส
ใช่ ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
อาจารย์คะ ต่อไปเลยค่ะ คัมมิน
ครับ
บริษัทคัมมิน ดี เค เอส เอส ประเทศไทยจำกัดนะคะสวัสดีสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคัมมินครับสวัสดีครับ
ค่ะสว
คัมมินวันนี้มีโชว์อะไรครับ
ค่ะวันนี้เราก็จะเอาแคตตาล็อกค่ะในส่วนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตัวอัปเดตล่าสุดมาให้อ่าทางผู้เข้างาน
ครับ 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 ครับมีอะไรใหม่วันนี้ของคัมมิน
ค่ะได้ อ๋อของเราก็จะมีในส่วนของตัว remote monitoring ค่ะช่วงนี้ก็คืออาจจะ
อ่า อืมอืม
ได้นำสินค้าเข้ามาใช้หลายๆโครงการแล้วอะค่ะ
ครับ ครับ
เนื่องจากว่าอ่าบางโครงการที่เขาต้องการ อ่าจะรีโมทดูโดยที่ ไม่
remote status ทำนองนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือ
ว่ามีตอนนี้อยู่ดีมีสุขอยู่ไหม
ได้ค่ะใช่ค่ะโดยที่แบบว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องให้ส่งช่างเข้าไปที่หน้างานสามารถดูผ่านออนไลน์ได้เลยค่ะ
อ่าฮะฮะฮะ ครับ ครับเออตรงนี้ดีมากนะจะลด cost ได้เยอะเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะลด cost ในเรื่องของการบำรุงรักษา
ใช่ค่ะ
ครับครับ อืมอืมนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อ่าในส่วนของอ่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าตอนนี้ของเราก็มีหลายๆรุ่นที่อัปเดตเข้ามาแล้วก็ราคาก็เป็นราคาที่ที่ดีมากๆณตอนนี้ค่ะ
อ่า ที่ดีครับครับ อ่าแปลแปลว่าช่วงนี้อ่าโอกาสทองนาทีทองนะครับถ้าใครต้องการเครื่องกำเนิดไฟฟ้า
<laughs> ใช่ค่ะ
ของดีมีคุณภาพก็ติดต่อทางคามินได้นะครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคค่ะบูธต่อมาเลยนะคะอาจารย์คะเดี๋ยวเราหันหลังกลับมาทางด้านนี้นะคะสกายคอมเมอร์เชียลจำกัดสวัสดีค่ะ
สกายคอมเมอร์เชียลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
สกายคอมเมอร์เชียลวันนี้มีอะไรโชว์ครับ
อ๋อ ก็วันนี้มี product ของตัว เอ ที เอส รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
ครับ
ก็คือจะเป็นตัวนี้เลย
อืม
นะครับ ก็คือจะเป็นรุ่น Transfer Pack นะครับ ถามว่าข้อดีเป็นยังไง ก็คือตัวนี้นะครับ สังเกตง่ายๆเลย รุ่นที่เอามา sample หรือเอามาโชว์เนี่ย ก็คือเขาจะไม่ต้องการการ wiring control เลย
ครับ
หมายความว่าจ่ายซอสเข้าไปนะครับ
อืมอืม
สามารถ operate generator ได้เลยนะครับ นี้ผมมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ
อ
อันเนี้ยื
ม complete ในตัวเลยครับประเภท
เป็นใช่ครับเป็นการ
จบมาจากโรงงาน
ใช่ครับ อันนี้เป็นการจำลองนะครับว่าสมมุติว่าไฟจากด้านการไฟฟ้าหายไปนะครับ
อ่าอย่างนี้ดี ครับ ครับ
อ่ะน้องรถลอง operate ดู ใช่ครับ เราเซตไว้ที่ สอง วินะครับ การ transfer ค่อนข้างเร็ว
ครับ
นะครับ จะให้เร็วเป็นระดับ millisec ก็ทำได้นะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไฟกลับมานะครับ status ตอนนี้เหมือน generator operate ไปแล้วนะครับต้องลด ไฟด้านการไฟฟ้ากลับมานะครับ สอง วินะครับอันนี้เป็นแบบ
อืม
common นะครับ ก็สามารถ operate ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ
อ๋อครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าต้องการสนใจยังไงติดต่อทางสกายมาได้เลยนะครับ
อืม
เราก็เป็น dealer อยู่แล้ว
อืมครับครับตัวนี้ยี่ห้อเป็นเป็นของชไนเดอร์
เป็นของ Schneider ครับ
ครับครับครับ
นะครับ
ดีครับดีครับ
ก็วันนี้มากับ product ใหม่ๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ตอบโจทย์กับงานของสมาคมเจน
โอ้เยี่ยมมากเลยครับครับ ตัวตัว ตัวนี้ขนาดกี่แอมป์ฮะดูมันมันคำเล็กดี
อ่าตัว rate rating ประมาณ หนึ่งร้อย แอมป์ครับนะครับอันนี้เป็น frame ของ
อ๋อฮะฮะฮะ
หนึ่งร้อย แอมป์แต่ว่าตัวที่เอามา
ครับครับ
sample เนี่ย ตัวนี้เล็ก
ครับ
สามสิบ กว่าแอมป์
ครับครับ
นะครับ แต่ว่าสามารถเบ่งใหญ่สุดได้
อ่า
หกร้อยสามสิบ แอมป์
อืมอืมโอเคโอเคก็ผลิตตามมาตรฐานอ่าไอ
นะครับ ได้เลย ของไอ
อี ซี
อี ซี
ตามยู
ครับ
แอล ครับกันได้เลยครับครับ
ครับอันนี้ก็สมาคมเจนสามารถ confirm ได้เลยนะครับตามมาตรฐาน
ครับครับครับ
ไอ อี ซีแล้วก็เรื่อง
โอเค
safety ด้วย
ครับครับโอเคขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับฝากฝากฝาก
ค่ะเเดี๋ยวเราพาผู้ชมทางบ้านนะคะมา
ครับ
บูธถัดมานะคะคือบริษัท
ครับ
ที ไอ ซี Group Thailand
ที ไอ ซี Group ครับ
ค่ะค่ะ
ที ไอซี Group
สวัสดีค่ะ
บริษัทที ไอ ซี ก็มีชื่อเสียงด้านตู้โลโวลต์นะครับอ่าครับเชิญครับวันนี้มีอะไรแนะนำครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะปกติค่ะ ที เอ ซี ค่ะก็จะมีขายอยู่เอ่อตู้นะคะตู้ไฟฟ้าแล้วก็รางไวเวย์ค่ะแล้วก็ตัวบัตรดักนะคะบัตรดักของเราอะค่ะจะเป็นยี่ห้อลิง
ครับ ครับ อืม ยี่ห้อลิงครับครับบัตรดักยี่ห้อลิงครับ
ใช่ค่ะมาจากมาเลเซียใช่ค่ะ
อืม
แต่ตอนเนี้ยค่ะตู้ ที เอ ซี ค่ะมีจุดเพิ่มต้นก็คือเอ่อจุดเริ่มเขาเรียกอะไรนะ Monitoring ก็คือเป็นระบบใหม่อะค่ะที่สามารถแจ้งเตือนลูกค้าผ่านโทรศัพท์ได้
อืมอืม
ถ้ามีความร้อนเกิดขึ้นหรือว่ามีควันหรือว่ามีคนเปิดตู้อัตโนมัติโดยที่ไม่ได้อนุญาตอะค่ะ
ครับ ครับ
เราก็จะแจ้งเตือนทางโทรศัพท์เลย
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นแอปของเราหรือว่าเป็นเป็น
เป็นแอปของทาง ที เอ ซี ค่ะ
เอ่อของของเราทำขึ้นมาเพื่อลูกค้าเลย
เพื่อลูกค้าใช่
ใช่
ครับครับโอเค
ค่ะ อืมแล้วก็จะมีเอ่อเขาเรียกบาร์โค้ดอะค่ะ
ดีครับ ครับ
ที่ติดไว้บนหัวตู้อะค่ะใช่
หัวตู้
อืม
เพื่อที่จะเอ่อใส่ข้อมูล single line ไม่ต้องแบบพกเอกสารเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะค่ะ
อ่า โอ้ดีดีดีทุกทุกวันนี้ paperless หมดแล้วใช้วิธีเอาเทคโนโลยีมาช่วยอย่างนี้ช่วยได้ดีครับ
แล้วก็มีตัวอุปกรณ์ในนั้นด้วยค่ะ ใช่
ใช
ช่วยได้เย่อะเลยครับครับ
ในนั้นจะมีตัว single line มีรายการอุปกรณ์ค่ะ
ครับ
ก็คือว่าสมมุติเลยถ้าถ้าถ้าดูจาก ถ้าดูจากเราสแกนปุ๊บมันขึ้นมาใช่ไหมคะก็ไม่ต้องเปิดเอกสารได้เลยค่ะสามารถดูจากตรงนั้นได้เลย
ครับ อืมอืม ดีดีดีครับครับ
อยู่ได้นานเป็นสิบปีเลย
ดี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 เลยครับครับขอบคุณมากครับ ที ไอซี
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะผู้ชมทางบ้านคะเดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ ต่อกันที่นี่เลยค่ะ บริษัท วินบริดจำกัดนะคะ
วินบริด
ครับสวัสดีครับก็คืออ่า
ครับวินครับวินบริดมีอะไรมาโชว์วันนี้ครับ
ค่ะ
อ่าจากบริษัทวินบิดนะครับคือวินบิดเองเนี่ยปกติเราทำเกี่ยวกับตัวเครื่องไฟฟ้านะครับผมมีทั้งแบรนด์ยุโรปแบรนด์จีน
ครับ
แล้วก็มีแบรนด์ของวินบิดเองด้วย
อืม
นะครับอ่าปัจจุบันนี้ก็คือมีเรามีผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม
อืม
ในความต้องการของลูกค้านะครับมีถึง
ครับ
bus duct bus duct คือเราจะขายของ ดับเบิลยู ที ไอ
อืม
ในส่วนของปั๊ม
ครับ
นะฮะปั๊มต่างๆปั๊มยี่ห้อของ เค คิว เป็นพวก submersed ปั๊มอะไรพวกนี้งานระบายน้ำนะฮะงานกทม
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ที่นำมาโชว์ในวันนี้คือจะเป็นตัว Energy Storage
อืมตัวนี้กำลังมาเลย
นะครับ ใช่ครับตัวนี้ตัวนี้คือในตลาดเนี่ยของเราค่อนข้างจะจะมีลูกค้าใช้เยอะพอสมควร
Energy Storage ครับ อืมอืมอืม
นะฮะอันนี้เป็นแบรนด์ของ Sunwoda นะครับ
อ่า ซันบูด้าครับ
ตัวนี้ ครับ Sunwoda
ครับ
ตัวนี้ที่เรามานำมาโชว์คือปกติมันจะมีตั้งแต่ขนาดห้ากิโลวัตต์
ครับ
สิบกิโลวัตต์
ครับ
สิบห้า ยี่สิบ
ครับ
คือเราดูได้จากตัวแบตเตอรี่นะครับตัวนี้แบตเตอรี่เป็นเอ่อ
ครับ
ลิเธียมฟอสเฟต
อืม
นะครับตัวนี้ที่มาโชว์คือจะเป็นตัวสิบกิโลวัตต์
สิบกิโลวัตต์ครับ
ก็คือเป็นสองก้อน
ครับ
นะฮะตัวนี้คือค่อนข้างจะใช้งานง่าย
อืม
นะฮะ
ตัวนี้ตัวนี้ single phase หรือว่าอะไรฮะเป็นเป็น
ตัวนี้ก็คือเป็นใช้กับระบบโซล่านะฮะ
ระบบโซล่าอ๋อ
อ่าฮะก็คือเป็นใช้งานกับตัวไฮบริด
อืม
อินเวอร์เตอร์ได้เลย
อืมอืมอืมอ๋อโอเคโอเคเป็นเป็นแบตเตอรี่โอเคครับครับโทษทีครับ
นะครับ ใช่ครับเป็นแบตเตอรี่ครับผมก็คือสามารถต่อใช้งานได้
ครับครับต่อใช้งานโอเคครับ
อ่าตัวนี้ข้อดีของมันคือจะมีระบบ มอนิเตอร์ให้ดู อันนี้สามารถต่อใช้งาน
อืม อืม
กับอุปกรณ์อื่น มีทั้งอ่าเป็นในเรื่องของสายแลนนะฮะ
ครับ ครับ
ต่อเข้าทางนี้ได้เลย
ครับ
แล้วก็เป็นระบบ Wi-Fi
ครับ
แล้วที่สำคัญคือมันจะมีแอปพลิเคชัน
อืม ครับ
โหลดเข้ามือถือ
อืม
สามารถดูมอนิเตอร์เอ่อ real time ได้เลย
อืมอืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือในในการโชว์พวกนี้นะฮะ มันจะใช้พลังงานในแบตเตอรี่ของมันเอง
ครับ อืมอืม
ไม่ต้องมีแหล่งจ่ายอื่นมาคอย support
ครับ ครับครับ
นะฮะ
คือตัวสิบกิโลวัตต์ตัวขนาดนี้ก็ผมว่านะเดี๋ยวนี้มันเล็กลงลงมากเลย
ครับ ใช่ครับอันนี้คือตั้ง
จากเดิมที่ตัวตัวใหญ่มโหมหามโหฬาร
ใช่ครับคือ อันนี้คือการติดตั้งเนี่ยใช้แค่สองคน
ครับ ครับ
นะฮะยกแล้วก็เป็น
ครับ
rack แล้วก็ต่อกันมา
อ่า
ตัวนี้จะสูงสุดได้อ่าสี่
ครับ
rack ก็คือสี่ก้อน
ครับ ครับ
ยี่สิบ กิโลวัตต์
ยี่สิบกิโลวัตต์โอเค
อ่าตัวนี้คือจะใช้งานได้ทั้งภายในบ้าน แล้วก็ภายคือจะเป็น
ครับ
ไอ พี ห้าสิบห้า
อืมอืม
อันนี้ใช้งานง่ายครับผม
ครับครับ
แล้วก็ในส่วนของเอ่อตัวการรับประกันตัวนี้
ครับ
ประมาณอยู่ที่เอ่อสิบปี
สิบปีอ่าโอเค
อ่าหรือ life cycle นี่ หกพัน ชั่วโมง
ครับแล้วมี product อื่นอีกไหม
อ่า
นอกจากตัว อี เอส เอส
ตอนนี้ที่เรา
ฮะ
ทำตลาดขึ้นมา
ครับ
อ่าก็คือจะมีตัวนี้
ตัวนี้นะฮะครับ
เข้ามาคือสามารถติดต่อช่องทางของ Facebook ของ Winbit ได้เลย
โอเคครับติดต่อติดต่อไปที่ได้ที่นี่ใช่ไหมครับที่วินบิดได้เลยครับ
ครับ ครับผม Winbit ได้เลยครับ หรือไม่ก็ที่เบอร์โทรอ่าสะดวกสุดก็คือเป็น
อ่า ครับ
ศูนย์ เก้า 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 นะครับ
ครับ
เจ็ด สาม สาม เจ็ด สอง สอง
ครับ
ครับผม
จะอีกทีนึงครับ
อ่า ศูนย์ เก้า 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 เจ็ด สาม สาม เจ็ด สอง สอง
อ่า
ครับผมจะมีทางทีมงานคอยให้คำแนะนำอยู่
ครับครับ ถ้า ครับถ้าถ้าท่านผู้ชมทางบ้านสนใจเอ่อก็ติดต่อวินบิดได้ตามที่เบอร์โทรที่แจ้งไป
ครับผม ได้ครับ หรือเข้าในเว็บไซต์หรือ Facebook ของ Winbit
นะครับ เว็บไซต์ ครับครับโอเคขอบคุณมากครับวินบิดครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ อาจารย์เดี๋ยวเราต้องพาผู้ชมทางบ้านย้อนกลับมาด้านนี้นะคะอาจารย์เรายังเหลืออีกสองบูธนะคะ
อ้าวได้ได้ใช่
ที่เราจะแนะนำกับผู้ชมทางบ้านนะคะ
ครับ ครับ
เชิญค่ะอาจารย์อ่าบริษัทไทยอินดัสเทคจำกัดค่ะอาจารย์
ไทยอินดัสเทคจำกัดครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับไทยอินดัสเทควันนี้มีอะไรมาโชว์ครับ
วันนี้เหรอครับวันนี้จริงๆผมเพิ่งเข้ามาใหม่ก็อาจจะไม่มีอะไรมาโชว์มาก
ครับ ครับครับมีอะไรแนะนำครับเชิญครับ
ก็แนะนำบริษัทละกันครับจริงๆบริษัทผมมันเป็นบริษัทขายเกี่ยวกับพวกระบบ ยู พี เอส
อืม
ระบบพวก R R stabilizer ที่อยู่ในโรงพยาบาลครับแล้วก็จริงๆก็มี
ครับ
product อื่นๆด้วย
ครับ
ตอนนี้ก็คือเริ่มทำตลาดเรื่องในส่วนของ gen ด้วยครับผม
ครับครับก็มี generator
ครับ
ทั้ง Open Type ทั้ง Canopy Type
Open Type ครับ
นะมี Stabilizer ด้วยของในส่วนส่วนของอ่า Industry นะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆตอนนี้ทางเราก็มีพัฒนาในส่วนของพวก mobile application ที่เป็นการแจ้งเตือนสถานะของตัว generator ด้วยครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็เป็น ไลน์ application ที่เวลามีปัญหาอะไรก็จะแจ้งผ่าน ไลน์ด้วยครับผม
อ๋อโอเคโอเคก็คือถ้าเกิดต้องการให้ service ต้องการมีปัญหาอะไรก็แจ้งผ่านทางไลน์ของ
ใช่
ของทางไทยอินดัสทรีได้เลยนะครับนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ใช่ครับใช่ ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่บูธสุดท้ายนะคะอาจารย์เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ
ครับ ครับ
เรื่องสัมมนาพิเศษกันอ่าโอเค
สัมมนาพิเศษครับ
เดี๋ยว ผู้ชมทางบ้านนะคะ มาที่บริษัทเมโทรแมชชีนเนอรี่ค่ะอาจารย์
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเมโทรสวัสดีครับเมโทรครับ
ครับ
เมโทรแคทอ่าเอ่อเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่เอ่อคือเอ่อดีของดีอยู่แล้วนะครับแต่จะราราคาจะดีด้วยหรือไม่ต้องฟังจากทางเมโทรแคทเองครับเชิญครับ
อ่าใช่ครับก็ตามที่ทราบกันดีครับผม ครับ ก็สวัสดีครับก็ผมกฤษดาจาก Metro Machinery ครับก็ดูแลส่วนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าดีเซลนะครับ
ครับ
ก็ปัจจุบันเมื่อก่อนเราเคยได้ยินว่า Metro Cat ก็คือขึ้นชื่อเรื่องเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอยู่แล้ว
ครับ
ในเรื่องของความพรีเมียมแล้วก็ของที่มีคุณภาพจากแบรนด์อเมริกานะครับแต่ว่าปัจจุบันครับก็เนื่องจากตลาดบ้านเราครับอ่าจะเป็นตลาดกลุ่มผู้รับเหมาเป็นหลักใช่ไหมครับผู้รับเหมาก็คือจะประโยชน์ของเขา
ครับ
profit ของเขาคือเป็น profit เรื่องของกำไรใช่ไหมครับ
ครับ
ในปัจจุบันตลาด Cat เราแล้วก็เริ่มเริ่มที่มีจะมีการปรับเรื่องของราคาลงครับจากตลาดคู่แข่งขันรายอื่นอย่างเช่น Cummins หรือ เอฟ จี Wilson อะไรเงี้ยเพื่อให้ตลาดเราและราคาเราสามารถไปได้ครับ ในผลิตภัณฑ์ของ Cat เมื่อก่อนก็จะมีสมมุติเป็น Product รุ่นหนึ่งใช่ไหมครับแต่ว่าในปัจจุบัน Product ของ Cat ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งเพื่อที่จะทำราคาแข่งขันในตลาดมากขึ้นสำหรับตลาดกลุ่มผู้รับเหมาแล้วก็
ครับ
โดยที่คุณภาพก็คือยังไม่เปลี่ยนแปลงครับคุณภาพยังดีเหมือนเดิมครับและในตลาดในอนาคตอย่างเช่นจะเป็นธุรกิจเรื่องของข้อมูลหรือว่าเรื่องของ
ครับ
Data Center เนาะ
อ่า Data Center ครับ
ใช่เรื่องของ Cat เราก็ต้องมีเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพที่สม่ำเสมอมากขึ้นอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ เอ่อตอนนี้ของของแคทมีอะไรใหม่ที่จะเอาเข้ามาแนะนำให้อ่าผู้ใช้งานในบ้านเราได้ได้รับทราบบ้างไหม เช่นพวกเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันอะไรพวกนี้มีไหมครับ
ครับ อ่าหลักๆเครื่องยนต์ของ Cat จะแบ่งเป็นสองประเภทนะครับก็คือกลุ่มเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ
ครับ
ซึ่งการเรื่องของประหยัดน้ำมันก็คือจะมีอยู่แล้วในเดิมหรือว่าในเมื่อก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันเราจะมี
อืม แคทใส่ใจเรื่องนี้อยู่แล้วครับ
ชอบใส่ใจเรื่องของการประหยัดน้ำมันในขณะที่คุณภาพเครื่องสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องหรือว่า อ่าใช้งานฉุกเฉินสำรองฉุกเฉินนะครับและในปัจจุบันรวมถึงอนาคตก็คือจะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแคทก็คือจะพัฒนาเรื่องของคุณภาพสิ่งแวดล้อมโดยการลดมลภาวะของ
ครับ
อ่าค่าค่าไอเสียต่างๆอะไรเงี้ยเพื่อให้การที่ผลิตออกมาแล้วค่าไอเสียมันลดลงเงี้ย
ครับ ครับ
คือมันจะควบคู่กันระหว่างระหว่างการประหยัดน้ำมันรวมถึงควบคู่ของสิ่งแวดล้อมไปในตัวกันครับเพราะเราคำนึงถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยครับหลักจะเป็นสองประเภทนี้ครับ
ครับ ครับดีมากเลยครับวันนี้วันนี้ก็จะมีเรื่องเสวนาเรื่องเรื่องมลพิษเรื่องสิ่งแวดล้อมทั้งทางอากาศและทางเสียงนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ดีเลยครับครับขอบคุณมากครับแคทครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับครับขอบคุณมากครับ
ค่ะอาจารย์คะเมื่อกี้เราพาท่านสมาชิกนะคะ มาชมบูธทั้งหมดไป สิบห้า บูธแต่นะคะอาจารย์เรายังมีท่านผู้สนับสนุนที่ไม่ได้มาวันนี้
ครับ
อาจารย์คะ
อืม
อ่ามีท่านใดบ้างนะคะอาจารย์
มีบริษัทเมกาแพลเน็ตนะครับ
อ่าค่ะ
บริษัท อี เม็ก จำกัดนะครับและก็บริษัท
ค่ะ
โอ เอ Sale and Service จำกัดที่เป็นผู้สนับสนุนหลักของของเราในปีนี้นะครับ
ค่ะอาจารย์
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ เข้ามาร่วมแนะนำสินค้าของของบริษัทด้วยนะครับก็
ค่ะ
ฝากประชาสัมพันธ์ไปกับทางสมาชิกที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของของเราทั้งหมดเนี่ยก็จะมีผู้สนับสนุนหลักทั้งหมด สิบแปด ผู้สนับสนุนนะครับสำหรับปีนี้นะครับนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็รับต่อไปจะยังต่อคุณจ๋า
ลำดับต่อไปเดี๋ยวต้องขอจบการไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นการเข้าสู่การบรรยายนะคะ
ครับ
การสัมมนาพิเศษ
ครับ
อย่างที่ท่านอาจารย์แจ้งไปตั้งแต่ต้นชั่วโมงว่าน่าสนใจมากๆ
ครับ
แล้วก็มีความสำคัญมากๆนะคะอาจารย์
ครับ สมาชิกที่อยู่ทางบ้านอย่าเพิ่งหนีไปไหนเรามีไลฟ์ด้วยถูกไหมฮะมีไลฟ์เรื่องสัมมนาตรงนี้ด้วยนะครับน่าสนใจมากเรื่องนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่
ใช่ใช่ค่ะ
งานนะครับว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของท่านหรือว่าที่เราเอาไปใช้งานเนี่ยมันจะก่อให้ให้กำเนิดกำเนิดเกิดมลพิษทางเสียงไหมมลพิษทางอากาศไหม
ค่ะ ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ที่มีข่าวกันอยู่ปัจจุบันที่มีข้อกังวลสงสัยกันอยู่เนี่ย ของเราจะไปเป็นตัวเติมเขาหรือเปล่า
ค่ะอาจารย์
นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ที่กฎหมาย มีข้อคำกำหนดระบุไว้อยู่นะครับซึ่งผู้ที่มาบรรยายให้เราฟังวันนี้นะให้ข้อมูลเราวันนี้ก็คือทางกรมควบคุมมลพิษนะครับเจ้า
ใช่ค่ะอาจารย์
เจ้าหน้าที่ของ ทางกรม มาให้ข้อมูลกับเราโดยตรงเลยวันนี้นะครับ
ค่ะอาจารย์
นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้ก็จะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์สำหรับผู้ใช้งานและก็ผู้ที่
อ่า ค่ะ
ทั้งผู้จำหน่ายผู้ติดตั้งนะครับแล้วก็ผู้ใช้งานแล้วก็จะได้ได้ประโยชน์ร่วมกันครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะอาจารย์งั้นในส่วนของผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ ก็จบเพียงเท่านี้แต่แต่ไม่ได้จบทั้งหมดนะคะอาจารย์อย่างที่อาจารย์แจ้งก็คือเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์ในเรื่องการสัมมนาด้วยโอเคค่ะอาจารย์เดี๋ยวเรา
ครับ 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 ครับ
ต้องขออนุญาตขอตัวท่านสมาชิก
โอเคขออนุญาตครับ
ไปอยู่ในจุดด้านหน้าแล้วก็เชิญท่านสมาชิกต่อไปนะคะ
ครับครับ
ตรงนี้ขอสวัสดีก่อนนะคะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี